เอามา เฮ้ยเต็มเต็มดอกนี้เต็มเต็ม โอ้โหเฮ้ยเฮียอย่าไปหาทำตามเด้อ ยังไงเพื่อน เฮ้ยนายนั่นมันน้ำยาล้างจาน
อ้าวเหรอ
นายเมามากแล้วเนี่ย
ไม่รู้เห็นเป็นขวดขวดอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่นา
ไม่ใช่ใช่ไหม
ยนี่เราอยู่ในรายการแล้วนายรู้ตัวปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จร
จริงเนี่ย
ิงๆก็มีรายการของเรา นั่นแหละ สวัสดีผู้ชมไหมสวัสดีครับผมขงจื๊อนะฮะพูดตามทำไมบทกู
สวัสดีครับผม <laughs>
สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะวันนี้อยู่กับ
มืออาชีพครับสวัสดีครับ
อีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน
ได้ครับ
ขอความคนธรรมดาก่อน <laughs> ขอธรรมดาได้ปะ
เอาธรรมดาดีกว่า
ธรรมดาก่อนโอเคเพราะพวกเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนช่วงโควิดด้วยยิ่งไม่ได้ออกไปไหนใหญ่เลยก็เลยหาอะไรจะมาเล่นกันอีกแล้วก็หลังจากที่เราเล่นไปรอบแล้วอาชีพแล้วไอ้นี่ดูดสมุนไพรแบบของจริงนี่หลังจากที่เราดูดไปวันนั้นก็มึนหัวกันเล็กน้อย
อ่า บ้างเหรอ
มึน <laughs> บอกเลยนะเว้ยผลของมันคือมึนเว้ยแต่มันมึนแปลกๆนะเหมือนจะตาย <laughs> แต่คนคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์มาเยอะว่ามันก็ไม่ติดนะเด้เพราะมึงดูดแบบเปียกๆอ่ะ
อ่ามันชื้นมันชื้น
มันชื้นมันจะไปติดได้ยังไงพวกบ้ามึงลองดูดิติดกูบอกเลยว่าติด
เออติด
<laughs> โอเคเราก็เลยว่าลบคำสบประมาทดูดเปียกๆมันไม่ติดหรอกเราก็เลยตากแห้งเลย
กี่วัน
3 วัน
กี่คืน
5 คืน
กี่ชั่วโมง
สอง
สองสอง
เป็นออสเป็นออส <laughs> โอเควันนี้เราจะมาดูสมุนไพรแบบของจริงเว้ยโอเคอันนี้เป็น Hello Hello how are you
I'm fine thank you and you
นี่ผักชีฝรั่ง
yeah ขอคิวฝรั่ง
อะไรกันตรงกับแซมมา
อะไรวะ <laughs> โหระพาไง
โหระพาเฮียอะไรใบมะกรูด
อะไรเหรอ
ใช่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรด้วย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดคนที่ไหนนี่คนที่ไหน
ผมคนเนื้อ
คนเหนือ คนเหนือ คนเหนือ
คนเนื้อ
อย่างคนเหนือเนี่ยภาษาเหนือได้เลยดิ
สบาย
เป๊ะเลยฮะ
เป๊ะเลย
อย่างมีดเราเรียกเมียด
มีด
<laughs> อย่างมีดเราเรียกมีดแล้วคนเหนือเรียกอะไร
กำพา
กำพาเพราะว่าอะไรทำไมเขาเรียกกำพา
กับพาหนุนพานี่
อ๋อไปผ่านู่นมาผ่านี่
ได้พาหนุนพานี่
เฮ้ยเอาอย่างเขียงอ่ะคนภาคกลางเขาเรียกเขียงนะคนเหนือเรียกอะไร
เกียรติ
เอาทำไมถึงเรียกเขียดอ่ะ
ใกล้ๆกันพอ
อ๋อมันใกล้ๆเอาใส่เราเด็กเข้าไปเฉย
ใช่ใกล้ๆกัน
โอเคครับผมวันนี้เราจะมาดูสมุนไพรกันนะครับผมแต่ว่าแบบตากแห้งไปแล้วหัวไม่แน่นเลย <laughs> เฮ้ยยิ่งอย่าลงโทษตัวเองเอ้าทำไมใส่ไม้กันเสื้อด้วยเนี่ย
ก็รีบมารู้ว่าจะดูด้วย
เออจริงเหรอ
รู้จะดูมันใส่เสื้อปุ๊บเอามาเลยไม่แขวนมันได้รีบ
เอ้ยแต่ไม่ทักก็ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเด่นๆเลยเนี่ย
รีบ ผมหน่อย ใส่นานแล้วยังไม่ทัก
เดี๋ยวไม่หาวันนี้เราจะมาดูดสมุนไพรของจริงแบบแห้ง
แบบแห้งแล้วทีนี้
วันนี้เราจะมาพูดแบบว่าดูดสมุนไพรแบบของจริงแบบแห้งโอเคนะ3 2 1เราจะมาดูสมุนไพร
วันนี้จะพูดสมุนไพรต้องบอกวันนี้
ทำไมมีปัญหากับเรื่องนี้ตลอดเลยวันนี้เราจะมาดูสมุนไพรแบบของจริงแต่แห้ง3 2 1 วันนี้สมุนไพร
วันนี้เราจะมาดู
แต่แห้ง ไป โอเคชีพวันนี้เรามีผักชีฝรั่ง
มา ผักชีฝรั่ง
แบบแห้งแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมคุณตะไคร้นั่นเองโอเคเอาอะไรก่อนดี
แห้ง อันนี้เนี่ยเรียงมาแล้วนี่เลย
ไหน เรื่องการยำนี่ไว้ใจจื้อเดี๋ยวชีพเอาไปจอยโอเคป่ะ
ได้เลย
เราจะไม่ผสมบุหรี่นะเพราะว่าเราเป็นแบบ
ออร์แกนิก
เย่ไหม
เย้
พอได้แบบเย่ๆหน่อยออร์แกนิก
เย้
ออร์แกโฟ
ไฟเฮ
อุ้ยเงียบคุณเยอะเลย เหมือนมันแห้งไม่พอนะกูไม่รู้ว่าแบบกัญชาจริงๆเขาตากกันกี่วันวะถึงจะแห้งหรือว่าเขาไปอบ
ประมาณ365วัน
ปีนึงเลยเหรอ
ได้ปีหนึ่ง
ทำไมปีนึงอะ
เพราะมันปีโป้
ฮะอุ้ยกูตกใจเลยตกใจจริงๆพ่อมึงอะคิดจะดีดขึ้นมาก็ดีดที่เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมด้วยว่าอย่าไปหาทำตาม
คุณผู้ชมนะฮะอย่าไปหาทำตามแบบนี้นะฮะครับแต่ถ้าอยากมาดูอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาดูช่องของเจ๊
อันนั้นแน่แล้วช่วงโควิดช่วงนี้เป็นไงบ้างดูแลตัวเองกันยังไง
ถามใคร
ให้บอกคนดู
อ๋อดูถาม
ชงให้บอกคนดูเนี่ย
อ๋อเราก็อย่าไปออกจากบ้านหยุดเชื้ออยู่ที่บ้านเราอะไรที่แบบว่าทำได้แล้วก็
ใส่แมสล้างมือแล้วกันนะ
ใส่แมสล้างมือ
ก็เห็นใจคนทำมาหากินด้วยกันนะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นคนทำมาหากินหาเช้า
เย็นค่ำ
เย็นก็ค่ำสิมึงจะเอาไปกินค่ำไม่ใช่แบบเย็นก็ค่ำเย็นค่ำเขารู้อยู่
อ๋อเย็นค่ำเขารู้อยู่
โอ้ย
นะฮะเราก็ดูแลตัวเองอย่าให้โควิดเข้าไปในร่างกายเราน้องๆที่ดูอยู่ก็ให้ป้าแจ๋วข้างบ้านมาแนะนำ
ป้าแจ๋วถ้าข้างบ้านไม่มีป้าแจ๋วให้เอาป้า
ป้าแจ๋วมาแนะนำข้างบ้าน
ก็บอกอยู่ว่าถ้าข้างบ้านไม่มีป้าแจ๋ว
ก็ให้ป้าจุกป้าจุกอ่ะ
ถ้าข้างบ้านไม่มีทั้งป้าแจ๋วป้าจุก
ก็ยายเฉียบ
ถ้าข้างบ้านไม่มีป้าแจ๋วป้าจุกยายเฉียบ
ก็ให้หมาสนุปปี้มา
ถ้าข้างบ้านไม่มีป้าจุกป้าแจ๋วยายเฉียบแล้วก็หมาสนุปปี้
ก็ไม่ต้องดูปิดมันปิดไป
ก่อนที่คุณจะจำไม่ได้
กูเคยไปอ่านในคอมเมนต์แล้วบอกพวกพี่เป็นง้อป่าเหรอคะ
เราไม่ใช่ง้อป่าเราแค่ใส่ให้มันมีอะไรเฉยจะได้แบบฮาก็ได้อยู่บ้านพอได้ยิ้มอ่ะนะใครไม่ยิ้มก็เอามือที่เอวตัวเองให้มันขำมันอะไรกัน
บางคนถามว่าพี่จื้ออาบน้ำยังคะวันนี้
อาบน้ำยังอาบแล้วค่ะถามอะไรเยอะแยะปะใครเขาถามกันเนี่ยทุกวันนี้มึงเป็นตัวชงให้กูแล้วมาที่เสร็จแล้วประมาณนี้แล้วกัน อ้าวเราดู
เฮ้ย
จ่อยพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
อันนี้เดียว
ไอ้ชีพ
กูไม่เคยทำจอยอะเคยแต่แบบเอารีจอยมาเทบนหัว
อันนั้นมันจะแต่ผมแต่เดี๋ยวกูถามก่อนมึงจะปูเสือเหรอ ไอ้เหี้ย
อ๋อใหญ่ไป
เอาเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
อย่าเล็กมากนะดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน นี่
อ๋อมานี้โอเค
อ้าวให้กล้องดู
นี่นะครับ
อ้าว
อ่า
โห หน้าเลียก่อนนะ <laughs> ติดแน่แม่จ๋าโอเคเราจะเริ่มดูดสมุนไพรแบบของจริงเริ่มด้วยผักชีฝรั่งก่อน
กูก่อนใช่ไหม
มึงก่อนนี่เฮียขนาดนี้เลยสัสเซ็นเซอร์กันบานเลยเฮียโอ้ย ไม่รู้ว่ามึงจะรำคาญกูหรือกูรำคาญมึงเนี่ยเอามา
ไอ้ยี่จบปะ
ปล่อยไป เฮ้ยเต็มเต็มดอกนี้เต็มเต็ม เฮ้ยเอาดีๆที่เป็นไงกินออกไหม
กลิ่นมันออกมันแบบมันผักอะเราเอาไปลนไฟอะแห้งๆอะเนี่ยมันซาซาในปาก
ไอ้ที่วิกลิ่นเปรี้ยวๆนะ แช่หน่อยเพื่อน
เอาไปเลยเพื่อน
หมดเลยนะ
เอาไปหมด
ให้รู้หมดเลยเหรอไม่เสียดายเลยเหรอเพื่อน โอ้โหเฮียอย่าไปหาทำตามเด้อ เล่นกูโยกเลยเพื่อน
นั่งเรือเหรอ
นั่งเรือ ขึ้นเรือเลยสัตว์แป๊บเดียวโกอิงแมรี่เฮียอุ้ยชื่อไม่ใช่ว่ะเฮียจำไว้เลยนะผักชีฝรั่งนะสต็อกไว้เลย
ไม่ต้องสต็อปเลยตากแห้งเลย
วิแม่งดีว่ะอย่ายอมก่อนเลยแล้วกันต่อไปเรียกว่าใบมะกรูดอุ้ยเฮียมึนหัวเลยเอาเรื่องเลยใบนี้นะผักชีฝรั่งนะ
ผักชีฝรั่ง
ต้องลองนะทุกคนโอ้ยห้ามลองห้ามทำตาม
ดูได้นะครับลอง
ดูว่าเราอาการยังไงก็พอแล้วมันไม่ใช่เรื่องชีพยังซะกูทนไม่ไหวกับอะไรพวกนี้มันเหนียว
ครับผม อ๋อมีดมันเหนียวใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่
ยืมไป10 20 บาทยังไม่คืนเลย
เฮ้ยทำไมวะ
มันเหนียวไง
ว้ายแล้วมันเหนียวเงินนะบัญชีปตับพานนะเพนะเฮอการยำ การยำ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 ยำ
มียามียามียา
เพลงอะไร
จะตินจะติน
อ๋อ
มียามียา
Girl you got that yummy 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 yummy
มียา
อุ้ยมึงแถมอีกอ่ะ มันจบไปแล้วจะไปแถมทำไม Girl you got that yummy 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 วีเหี้ยกูเมาจริงนะเนี่ยไอสัตว์เนี่ยดูดแล้วตายนะไอเหี้ย
ยามียามียา ไม่ดูด
ตะไคร้เอาไว้ก่อนแล้วกันเอาแค่ 2อย่างพอ
ทำไมอ่ะ
ไอเหี้ยกูมึนจริง
นี่ไงสมุนไพร
อะไรวะมันคืออะไรวะ
ไล่ลมไล่ลม
ไล่ลมไล่ลม
ตอนนี้ลมมันก้อนอย่างงี้
อ่า
มันลงไปแล้วก็แทรกข้าวเช้ากู
อ่า
นี่ข้าวเช้ากูอยู่นี่นะ
อ่า
ลมมาอย่างงี้ปุ๊บพอดูดลงไปแล้วมันแบบแทรกข้าวเช้าลงไปแล้วพอมันจะขึ้นมามันติดข้าวเช้ากูกำลังพยายามขยับข้าวเช้าออกให้ลมขึ้นมา
อ๋อโหมึงสุดยอดว่ะ
เลี้ยวกูจะหันด้านนี้โอ้
เออ
จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย หันผิดท ไอ้ควยเอ
เยอะถ่ายรูปนาน
้ย
ลืมไงมาวันนี้วันนี้
โอ้โห จบเลย
มาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นฝุ่นเลยเนี่ยเข้าจมูกจามเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
นี่นะครับคือใบ
ใบมะกรูด
ทำไมเอาต้องมีมะกรูดมาแลกมะนาวอ่ะกูถามก่อนแค่นี้
พี่ไอเนี่ยพี่โต้งกับพี่ตี้อะไร
อ๋อ
ประพันธ์ไว้เพราะ
พูดมั่วๆขึ้นมา
ใช่
มึงอะใช่ไหม
ไม่กูเลยแหละ
เฮียนจริงกูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไอ้เหี้ยจังไรสัตว์อ่ะอย่าไปหาทำนะทุกคนไม่ใช่เรื่องนะอยู่ก็เอามาดูดได้อย่างไรกันนะอ๋อเนี่ย
หิวไงไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเลยกูพูดจริงเนี่ยมันมีสารอะไรบ้างวะสารที่ทำให้เรามึนบ้าเป็นบ้า
ไอ้ฟอร์ตี้โฟ
ว่าอะไร ยังไงอะไรตะเดี่ยวตะเดี่ยว
44 44 45 เย็ดไอไลตะแนวตะแนว
เหลือให้โต๊ะเดินเอาไว้
เลยได้เลยโต๊ด จัดไปโต๊ดรอเราก่อนโต๊ดกูเหลือให้มึงแน่ อุ้ยเหมือนร้านนวดเลยว่ะกิน
ใช่เหรอ
กิน
ใกล้ตาย
เต็มปากเหมือนกูเลยเหี้ย มึงละเอียดเกินอ่ะ
เข้าปาก เหมือนพวกแบบช็อกโกแลตอะไรเงี้ยแบบว่า มี limit ให้เคี้ยว
อ๋อมีแบบ texture ให้เคี้ยวใบมะกรูดเป็นไงบ้างรู้สึกว่า
ไม่เท่าไอเนี่ย
ไอเนี้ยของจริงกูบอกเลยผักชีฝรั่งของจริงใบมะกรูดจะเป็นแบบ
ผักชีฝรั่ง
feel ร้านนวดมากกว่า feel ไล่ยุง
ใช่ใช่
feel หอมๆอ่ะแต่ว่าผักชีฝรั่งของจริง คาราวะคาราวะฮ่องเต้
โหยเฉาหวังแล้ว
ไว้เจ้าหวานกูเป็นข้าศึก กูต้องถูกฆ่า กูเป็นข้าศึก กูต้องถูกฆ่า ชี้หายแล้ว
หมดแล้วเนี่ยจบคลิปเลย บอกคนดูก่อนว่าอย่าไปหาทำ
เดี๋ยวนะทำครับ
ไม่ใช่เรื่องดีนะครับทุกคนมันเป็นแบบว่าไอ้เฮียนี่ก็เมาไอ้เฮียนุ่งก็เมาไอ้เฮียนี่ก็เมาไอ้เจ้าก็เมามึงร้องไม่เคยเป็นหรอกกูร้องเฮียอะไรขึ้นมากูจะร้องตามไอ้เฮียโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อย่าไปหาทำตามไม่ได้ดีหรอกนะครับแต่ว่ายีฝรั่งสุดยอดได้การ <laughs> ได้มึนเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องขงจื๊อด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องทางตัวของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
IG Facebook มีเสื้อเทพจ้าที่ขงจื๊อตัวแบบไปซื้อกันด้วยนะครับผมมีแก้วเยติมี
ครับผม ไปแช็ค
ไฟแช็กนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็ไป
<laughs>
search หาซื้อกันได้
ใช่ผมว่างๆก็เอาอันนี้มา ยำยำยำแล้วก็โยนทิ้งอย่ามาทำตามห้ามมหาดูด
ยำ ห้ามหาดูด
ครับผมถ้าเป็นมหาดูดแต่ว่าถ้าสักยันต์อ่ะจะเป็นมหาอุด
มาอุด ก็อย่าไปหาดูดเพราะไม่งั้นมันจะเป็นแบบถ้าแบบว่าแทงเข้าไปเนี่ย ไม่เข้าเขาเรียกมหาอุด
กูเล่นไปแล้วนี่
อ่ะไปเล่นใหม่ไม่ได้หวายสัตว์
อ้าวประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
อันนี้ไอ้ที่เป็นร่างทรง
อะไรอะ
ที่เป็นร่างทรงอะ
อะไรอะ
มาหาปู่
กลับมา มาปู่โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะดูคลิปขงจื๊อแล้วกันนะครับสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาหา ไปดู สวัสดีครับ
ป้าบเก็บด้วยใครเก็บ
ครับ อ่ะมึง
ไฟฉุบ ปุช ปุช ว้าบวังวังผับ
คืออะไรกรรไกรแงะค้อนได้ด้วย
แงะค้อนออกมาเพื่อเป็นกระดาษแล้วกูจะตัด
ให้เป็นกระดาษ
กูเพิ่งเล่นนะเนี่ย กรรไกรแงะค้อนกระดาษ
<laughs>
เข้าใจ ที่เธอเข้ามาทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้ เธอมาเข้าในใจเพื่อทำร้าย